เขาลือเขาลันดังสนั่นทั่วโลกาว่าสาวเล่บ้านนาน้องกันดานั้นงามกว่าไผ เพลงข้าวยกย่องว่าสาวเล่นั้นงามบาดใจ เพลงข้าวยกย่องว่าสาวเล่นั้นงามบาดใจ
สวัสดีครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ 2566 ครับ ผมรอตลาดพื้นบ้านนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีทุกวันเสาร์ยังมาเสาร์นะครับเด้อเอาพี่น้องสิมากะ ทุกวันเสาร์ตอนเช้าครับนะครับ ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ที่ว่าการอยู่ที่ตลาดสดนี่แหละครับ เอาสิพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวนี้ก็ประมาณจักโมงหนึ่งนะครับ สายแล้วจักโมงหนึ่ง มาเบิ่งเดี๋ยวนะครับเด้อแสงแดดผม แสงแดดเข้าตา เอาหวัดดีครับแม่ค้านี่เอา
จ้า
แม่ค้าคนสวยๆนี่แหละเด้อเอามาทุกมื้อทุกเสาร์บ่ครับ
บอกว่าจ้าหัวตะมามือนี่มือแรกเลยจ้า
เป็นเที่ยแรกเนาะ
จ้า
เที่ยแรกยังสิมาอยู่เนาะ
มาบ้านก็เลยเอาของมาขายนำ
โอ้มาบ้านมาบ้านเอา
ปลากุ้งมาจากนครนายกจ้า
มาเอา โอ้จากนครนายกเอาผู้ขายนี่สวยเด้อนี่เด้อ
นครนายก
เอา
กิโลละ
ปลานิ่นบ่ครับนี่50 บาทเด้อปลานิ่นกิโลละ50 บาทนะครับ จากนครนายก
จ้า
มาแต่ไก่เลยครับ อันนี้เป็นกุ้งขาวเนาะ
จ้า
250กุ้งขาวกุ้งขาว250อันนี้200เนาะนี่เนาะ
ใส่ย่อมลงมา
มันเป็นแล้วแต่ขนาดเนาะ เอา150กับบ่แพงนะครับเด้อเอาตลาดนัดอำเภอโพนทองนะครับ ทุกวันเสาร์เอาสิมาเด้อน้องเพิ่นมาไก่เด้อ นะครับ มาเยี่ยมบ้านบ่ครับบ่
จ้ามาเยี่ยมบ้าน
จากนครนายกเนาะ
เลยเอาของมานำ
ได้เอาของมานำเนาะเอามาขายพี่น้องเอามื้อนี้ละเอามาเด้อครับถูกๆเลย เอานี่นะครับถูกมาก สำคัญคือผู้ขายนี่หน้าตา <laughs> หน้าตาดีผู้ขายหันใส่กล้องกันนะนี่
จ้าสวัสดีจ้า
หน้าตาดีเด้อนี่เอา อาหารก็ถูกครับบ่แพงเด้อเอาขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าขอบ
มาสัมภาษณ์แม่เนี่ยนี่ผักกระแยงผักกระแยงพื้นบ้าน
โอ้ โอ้สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่คุณแม่
จ้าผักกระแยงบ้านเรา
ผักกระแยงพื้นบ้าน นี่บ่ครับบ่
พื้นบ้าน นี่แหละผักกระแยงทุ่งนา
ออกดอกแล้วตัวนี้
โอ้ยเป็นขวบปี
หอมขนาดตัวนี้
หอมขนาดเลย
หอมขนาดเลยมัดเท่าไหร่ล่ะคุณแม่
มันละ5 บาทค่ะ
โอ้ยใหญ่ๆนี่ล่ะ
ใหญ่ก็
คือจะมาขายถือแต่นี่บักใหญ่เลย
โอ้ย ใหญ่ก็10 บาทเล็กก็5 บาท
ใหญ่ก็10 บาท เล็กก็5 บาท
จ้า
ผักกระแยง
ผักกระแยง
บ้านเราออกดอกสวยๆกิน
ออกดอกสี
กับปนกับหยังแซ่บๆมีหยังอีกแน่ล่ะครับ
ม่วงสีม่วง ก็มีละ
โอ้ผักเลยเท่าไหร่เริ่ม5 บาท
5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาทโอ้ยพุ่นน่ะ
กินได้เลย
อันนี้
สบาย
ผักกาดหินบ่นี่
ผักกาดหิน
ผักกาดหิน
ผักแดดเดียว
วาซาบิเมืองไทย กินแล้วขึ้นดังหิน
หิน
บะเขือคืนก็มี
เยอะเกินก็มีกินดัง
5 บาทคือกัน
ก็เงินละ10 บาท
อันนี้ผักหยังผักอีตูบ่นี่
อีตู
ซื้อมางามแต่ของยายนี่งามเนาะ
โอ้ยผัก
คือยาวคักแต่ประมาณใส่ผักซี่ก็มีบาดนี่
ผักซี่ก็มี
ปลูกเอง อันนี้ยำให้น้ำหน้าไปเก็บเองผักกระแยง
ธรรมดา
ธรรมดาเลย มาทุกวันเสาร์บ่ครับ
จ้าทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์เลยอยู่นี่แหละ
จ้า
รถซาเล้งคันนี้ รถพ่วงคันนี้กับโฮมอันนี้ละอยู่หมองนี้ละ
แดดมาส่องตา
แดดมาส่องตา
เป็นผักแดดเดียว
เอามาหาได้เลยเนาะครับเนาะ
จ้า
จากผักราคาถูกมัดใหญ่ๆ
5 บาท 10 บาท
มัดใหญ่ก็10 บาท
5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาทเอาคุณยายเด้อ
จ้า
เอามาเลยครับมาอุดหนุนเด้อขายดีเลยเนี่ย
จะกินผักกระแยงก็มา
จะกินผักขะแยงก็มา ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ
จ้า
เอา
5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาทถูกถูกถูกอีหลีเลยนี่
ธรรมชาติเลยนี่
ธรรมชาติไม่มีสารพิษ
บ่มีหรอก
ปลอดสารพิษเลย
แซ่บ
แซ่บไม่มีสารพิษเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
จ้า
ขายดีนะครับ ขายดีเลยครับเอาผมพาเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม
ไปเรื่อยๆ
ผมไปเรื่อย
บาทผักแดดเดียว
ๆขายดีเลยตัวนี้โอ้มาจากนครนายกนี่ขายดีเลยวัดดี
คุณยายแห่งมาแต่ไกลตัวไกล
คุณยายมาแต่ไสครับ
มาแต่ไต้
มาแต่ไต้ได้บักสตอมาเลยสตอนี่ห้านมาแต่ไต้เลย <laughs> โอ้ยแกหายางดี
แกหายาง
ขายจังไหนเลยถุงเท่าไหร่เลยคุณยาย
50
ถุงละ50นะครับเอาส้มปลาก็มีส้มปลาบักคุ้งด้วยเท่าไหร่ครับนี่
หน่วยละ20
หน่วยละ20มันที่สุกแล้วตัวนี่บักส้มโอกับหน่วยเท่าไหร่หรอ25 บาทอ๋อมาแต่ไก่เนาะคุณยายมาแต่ไก่เด้อ
แม่ว่ามาไกลหรอกแม่อยู่ร้อยเอ็ด
โอ้อยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่า
จังหวัดร้อยเอ็ด
แต่ว่าไปห้านสตอมาแต่ไต้
ค่ะ
<laughs> อ๋อมาอุดหนุนแม่ได้ครับเด้ออ๋อสตออยากกินสตอใต้ส้มปลาก็มี
แต่ร้อยเอ็ด
เอาชี้ไม่ได้เรียนบ่ครับบ่ผู้เดียวบ่ครับบ่
ผู้เดียว
โอ้คุณแม่คือแข็งแรงเนาะแข็งแรงเลยครับ
ร้อยเอ็ดเลย
โอ้ชี้ไม่ได้เรียนผลบ่ครับบ่โถ
มาขายของคนพ้อง
มาทุกเสาร์เลย
ค่ะทุกเสาร์เลย
ทุกเสาร์เด้อเอาอยากกินสตอใต้
จ้ะ
ส้มโอนครชัยศรีบักฮุง
ส้มปลามีเบิด
ส้มปลามาเลย ตลาดวันเสาร์โพนทอง
ค่ะ
มาอุดหนุนเด้อคุณยายเพิ่นนี่ขี่มาตะเลดไปเด้อเอาขายดีเด้อคุณยายเด้อกำลังปาดอยู่นี่
ขอบคุณ
เอาขอบคุณนั่นล่ะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเอาปลาก็มีบ่
ครับผม
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับปลา
ถุงละ20 บาทครับ
20 บาทปลาดุกบ่
ปลาเข็งหน่อยครับ
โอ้ปลาเค็งหน่อยเนี่ยแซ่บๆตัวนี้
แม่นครับ
เอาไปแกงเท่าน้องไม่สมเลยเนาะเอาไหมครับ
มันหน่อยปานไหนมัน
ปลาเค็งหน่อยกับบ่น้อยมาได้เด้อ เอากำลังสื่อเลยขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคุณยายเอา ปลาเค็งน้อยตัวละค่ำเลยบ่ บักพร้าวบักพร้าวเหมากันไปแล้วครับเอาเป็นแซงไว้เลย ซื้อเป็นแซงซื้อเป็นนั่นที่ถูกมันบ่ครับบ่
บุญ
โอ้ไปเฮ็ดบุญ เอาแม่ค้ากำลังฟัน หน่วยเท่าไรแล้วครับนี่ โอ้หน่วยละ20มันคือใหญ่แต่บักพร้าวพร้าวน้ำหอมเนาะ เอาไปแล้วนะครับนี่เด้อใส่3รอบไปแล้วนี่แซงบักใหญ่ ไปเฮ็ดบุญหน่วยละ20 บาท ของคุณแม่มันยังบักนาวบ่ บ่ หรือผู้ซื้อบ่ครับ
มะนาวจ้า
โอ้มะนาวโอ้ยผมนึกว่าเพิ่นบ่ซื้อได้นี่ ถุงเท่าไหร่ล่ะครับนี่20 บาท ถุงเท่าไหร่
มะนาว50 บาท20 บาท
โอ้50 บาท20 บาทเอาบักนาวเด้อครับเด้อบักนาวกำลังหลายเลยเนาะ เป็นน้ำดีๆหน่วยใหญ่ๆเลยนี่จบบักพร้าว <laughs> บักพร้าวสุก เอาไปกินได้เลย คุณแม่เพิ่น คำแอวว่ามันเลข4อยู่ <laughs> มันฮ้อนเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
จ้า
ครับขอบคุณหลายๆอันนี้ก็แม่นบ่ครับนี่บ่ โอ้ต้นมันต้นเท่าไหร่ล่ะครับนี่ ต้นละ โอ้บอกผู้ขายบ่อยู่ เอาขอบคุณหลายๆครับ นี่ เหมือนเดิมแซ่บคือเก่า หวัดดีครับผู้ขาย ผู้กี้ไปใส่ล่ะ
กี้ไปเอาน้ำ
โอ้เอานี่ครับ20 บาทบ่ครับนี่ ปั้นละหาเนาะ ปั้นละหาเอาจีสู่วันเสาร์เลยเด้อแซ่บๆแต่เด้อนี่เนาะ โอ้ยนี่มันเป็นตาแซ่บไปเลยเด้อนี่ไข่เป็ดนะครับเด้อใส่ไข่เป็ด ถือว่าแซ่บแล้วครับนี่เด้อเอา มีเจ้าเดียวโพนทอง เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขายดีขายดี เอาเบิ่งทั้งทีก่อน แม่นหยังครับหอยอยู่คอนโดนี่แม่นหยังเนี่ย <laughs> กบครับเอาอยู่ชั้นสองคอนโดคอนโดพุ่นน่ะเอากบต้องอยู่จังซี่เด้อกบนี่ อยู่ต่ำบ่เป็นดอกต้องอยู่ <laughs> อยู่ต่ำบ่เป็นต้องอยู่ชั้นสองพวกนี่
นี่ถือเลยถือถุงนั้น
เอาสิซื้อบ่พ่อค้าแม่ผู้ซื้อน้อยเอาพริก
น้อย
ถุงตัวใดละหอยตกต้นตกเตี้ยนด้วยนี่50 บาทเนาะเป็นกบเด้อครับเด้อเอาหอยอยู่พี่ละสูงสูงเด้อครับเด้อ เอามีทุกอย่างเลยอยู่นี่50 บาทแล้วพริก20 บาทบ่ครับ
จ้า20
อันนี้เป็นกบเนี่ยเนาะ50 บาทเด้อ โอ้ยหลายเลยเนาะกบอบอบเอา50 บาทพริก20 บาทอ้าวของเฮาเป็นหยังล่ะครับ
ไข่ค่ะ
ไข่อย่างเดียวเลย
เครื่องไข่ยามะ
ไข่เยี่ยวมาไข่ปิ้งเนาะ เอามาย่อมๆทุกวันเสาร์ ซูมือเลยนี่ผู้ขายเด้อ เอาไข่ปิ้งมัดละ20ไม่ละ20ซื้อไข่ได้ไม้ไปพร้อม
จ้า
เอาแต่ไม้ได้บ่ เอาแต่ไม้ได้บ่บ่เอาไข่นะ20 บาทคือเก่า
5 บาท
เอาแต่ไม้ได้ครับเอาแต่ไม้ก็20 บาทคือเก่าเด้อ เอาซื้อไข่ปิ้งแถมไม้ซื้อแต่ไม้ก็ได้20 บาทคือเก่า
จ้าขอบคุณที่มาอุดหนุน
เอา ขอบคุณหลายครับ
จ้า
เอาขอบคุณหลายเด้อ แม่ค้ากบขอบคุณครับ
จ้า
ครับครับแม่ค้ากบ ผมหอดใส่ละบาท สวัสดีครับ
จ้า
คุณยายได้หยังมาแน่ผักบุ้ง
จ้าได้พักบุ้งได้พักแว่น
มัดละ โอ้
ได้พักพายบ้านจ้า
ผักพายบ้านเฮา
ค่ะ
ผักบุ้งก็ได้10 บาทเนาะยายเนาะ
จ้า10 บาทค่ะ
โอ้ขายถือได้เนาะผักพายกินกับตำบักหุ่ง
จ้าพักพายตำ
แม่นหยังล่ะครับถุงอยู่นี่
อันนั้นสะเดาบ้านคือกันค่ะ
โอ้สะเดาบ้าน
จ้าสะเดาลวกมัน
เอาเป็นแล้วบ่ครับเดี๋ยวนี้
มันออกแล้วจ้า
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
10 บาทค่ะ
10 บาทสะเดาเด้อครับเด้อ
จ้าสะเดาลวกค่ะ
สะเดาผักกระเดาเอาไปกินกับข้าวรสซองเอา <laughs> นี่คุณแม่เป็นผู้ขายผักกระเดา ถูกๆเด้อพาคุณแม่เพิ่นนะครับนี่มีหมดเนาะ
ผักพายหนึ่งงามงามบักพายบาท
10 บาทบ่ครับบ่
จ้า
10 บาทเด้อมีว่ามีหยังก่อนนี่ครับนี่
อันนั้นบักเขียบ้านบักกอกบ้านจ้า
มะกอก ภาษาอีสานคือบักกอก
จ้า
<laughs> บักกอกนะครับเอาคาก็มีเนาะ
ข้าตะไคร้จ้า
คาตะไคร้
ไคร้บ้านทั้งนั้นค่ะ
ตะไคร้
อันนั้นจ้า10บาท10 บาทตะโพก 3 กรัม 20
มะกอกเอาเห็ดเด้อ10 บาท10 บาทขึ้นไปเด้อ10 บาทขึ้นไป3 กรัม 20บักกอกในจานละ10เนาะ
จ้า จ้า
เอานี่เด้อเอา
10 บาทไทยกับ10 บาท
เอามาอุดหนุนได้เลยครับ คุณแม่เนาะคุณแม่เนาะนี่เนาะ
จ้า
เอาก็ขายทุกเสาร์นะครับเนาะ
จ้าขายทุกวันเสาร์ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆนะครับ
ค่ะ
ขายดีนะครับ
จ้า
โอ้ได้หยังเดือดหลายแต่นี่ได้หยังได้ครับนี่
หลายอย่างอยู่ครับ
หลายอย่างโอ้ปลาทู
ปลาทูขนมจีนครับ
ขนมจีนโอ้นะครับเอา
10 บาทค่ะ10 บาทด้วยจ้า
กำลังขายกันอยู่บักม่วงก็มีคือที่แม่นแก้วขมิ้นเนาะบักม่วงนี่ ว้าบักอือบัดนี้ขึ้นหน่วยใหญ่ครับอย่าบักอือนี่แม่ ฟาดที่โต บักอือว่ามันหมอนคิดบัดนี้ <laughs> เอาเหลืองๆหุยๆเด้อ อุดมไปด้วยวิตามินเอ นะครับ ดอกผักหอมบ่ครับที่จับอยู่นะ
ดอกกุ้ยช่ายค่ะ
ดอก โอ้ดอกขึ้นไส้เนาะ มัดเท่าไหร่ล่ะครับ ขึ้นไส้นี่10 บาทบ่ โอ้ถูกเนาะบักพริกก็10 บาทเด้อ บักม่วงที่หายากยังมีให้กินเด้อ20 บาทเอากำลังขายคุณแม่เพิ่น เอา นี่ผู้ซื้อนะครับ นั่งใส่กันคักๆเลยนี่เนาะ นี่หยังนี่
อันนี้พริกไทยอ่อน
โอ้พริกไทยอ่อน ก็ไปกินเผ็ดๆตัวนี้เนาะโอ้ย บักอือยิ้มละ20 บาทบ่ครับนี่20 บาทก็กำลังขายเลยครับกำลังอยากขายอยู่เอาบ่เป็นหยัง <laughs> ขายดีขายดี นี่ เอา ทุกวันเสาร์ด้วยจาก ทุกวันเสาร์นะครับตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองนะครับอยากกินของถูกๆบักอือบักม่วง พวกนี้แหละมาเลยนะครับมาหาแม่ค้าเพิ่นเด้อนี่เด้อ มองนี่มีหมด มาแต่เด็กนี่ครับของเฮามีอย่างไรคุณแม่ อันนี้คือผักขี้เหล็กบ่ครับ
ผักขี้เหล็ก
โค่นเท่าใดละอุ้มปุ่มเท่าใดใหญ่นี่10 บาท
จุ่มละ20
โอ้20 บาทเอาไปแกงมีน้ำยานางให้พร้อม
ค่ะ
นี่น้ำยานางได้ขวดละ10 บาทครับบอก10 บาทก็ผักขี้เหล็กไปแกงด้วยกันมีถั่วผู้ถั่วหยังมีหมดเลยเจอบักฟักบักหยังก็มีเอา กินข้าวอาหารพื้นบ้านเฮาละมาเลยนี่ถูกๆ10 บาท20 บาทเนาะ แม่ค้าทั้งสองเนี่ยเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆกำลังยาก กันอยู่เด้อเอาขอบคุณหลายๆครับ แม่นี่อย่างนี้ผักเกษตรป้าโถ คุณยาย ผักเกษตรนี่ยกหนองมาเลยตัวนี้ป้าทีโท ผักเกษตรผักบุ้ง อ๋อได้ครับมีแต่ยอดงามๆเลยเนาะผักบุ้งยืดน้ำทั้งหมดอยู่นี่เนาะ มัดเท่าไหร่แล้วครับ10 บาทขึ้นไปเนาะ คุณยายบ่10 บาทบ่ โอ้10 บาทเอาคุณยาย กำลังขายกำลังอันย่ำบักฮุงสุกอยู่ ถูกๆนะครับแต่ว่าผักคุณยายนี่มีแต่งามๆเลยผักยืดน้ำผักบุ้ง ผักเกษตรมัดละ10 บาท20 บาทถูกๆกำลังซื้อกันครับคุณยายกำลังฝานบักฮุง มีหมดโอ้หลายตัวนี่ทุกวันเสาร์เนาะคุณยายเนาะ ทุกวันเสาร์นะครับตลาดนัดอำเภอโพนทอง โอ้คานี่โยกสวนมาเลยตัวนี้ป้าโถ10 บาทบ่ครับคานี่ <laughs> 10 บาท
ยัง
กำลังฝานบักฮุงเฮิม ตำแซ่บๆตัวบักฮุงเฮิมเนาะ ฝานแล้วขายเป็นถุงเลยบ่ครับบ่
จ้า
ถุงละ10 บาท
ถุงละ10 ละ20อะไรตาที่
ถุงละ10ละ20แล้วที่จะเอาแถมหมักกอกให้พร้อม เกลือเทพมีหมดบักพริกบางอย่างให้เอาถือว่าครบสูตรเลยเด้ออยู่นี่มาหาคุณยายเด้อ เอาตลาดนัดอำเภอโพนทองนี่พูดละ แต่ผักกองบางใหญ่โอนต้นนะครับ โจโก้อยู่บนเอา ขอบคุณเด้อคุณยายเด้อขายดีนะครับขายดีครับขายดี เอา มาทางพี่ก่อนครับบ้านนี้โอ้ คนกำลังมานะครับเด้อคนก็กำลังมาตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองนี่คนก็สิหลาย ทุกวันเสาร์ สวัสดีครับแม่ค้าครับ <laughs> ผมอันนี้แม่นหยังครับนี่ โอ้ใส่กรอกถุงละ50ใส่กรอกหมูเนาะ50 บาทเด้อเอามีหมดอยู่นี่เอาตะไคร้10 บาท อันนี้แคบหมู
จ้า
10 บาท นี่แล้วพักกันจ้องเลยเนาะ
จ้า
ไปกินกันตามบงโฮงเด้อพักกันกองหัวตะไคร้10 บาทเด้อ บักแตงนี่20 บาทเนาะ20 บาทโอ้มีเหมือนเด้ออยู่ตลาดนัดอำเภอโพนทองวันเสาร์นี่ ค่านี่10 บาทบ่คุณยาย
แม่น
แมน <laughs> แมนเลยผักกับ10 บาทถูกๆเด้อเป็นผักปลอดสารพิษนะครับปลูกเองบักบวบก็ปลูกเอง นี่ของคุณยายเพิ่นเด้อเอา นะครับกับคุณแม่เพิ่นนี่แหละเอาอยู่น้ำกันมาน้ำกันบ่ครับบ่หรือบ้านเดียวกันบ่ มาน้ำกันเอาบักบวบ20 บาทเอา เป็นตะกินได้ของถูกๆเลยสินค้าตลาดนัดอำเภอโพนทอง นี่บักบวบคุณยายเนาะเอาไปแกงใส่หน่อไม้พุ่นเด้เนาะคุณยายเนาะ เอาขอบคุณหลายคุณยายเด้อ
จ้า
ขายดีนะครับ
จ้า
มาสู้เสาบ่ครับบ่
แม่น
คันบ่ได้มาตลาดนี่เป็นไดคุณยายบ่เป็นตาอยู่
มันบ่เป็นตาอยู่
บ่เป็นตาอยู่
ฮอดเวลาก็ลุกขึ้นโลด
เฮามาเห็นผู้คนหลายก็มีความสุขยายเนาะ
แม่น
การได้ขายได้หยังก็เป็นธรรมดา
จ้า
แต่ว่าต้องได้ขายละมาตลาดนี่เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
จ้า จ้า
เอาผักนะครับนี่เด้อผักแดดกำลังไล่แดดเลยโอ้ยนี่ เอาโฮมกั้งอยู่นี่ กั้งไว้นี่พ่นโฮมอยู่พุ่น <laughs> บ่ถือเจ้าของดอกเนาะ เอาได้สินค้าพื้นบ้านคือกันเนาะครับเนาะ พริกเขือเกลือปลาร้านี่แหละเอา เริ่มแต่10 บาทบ่ครับบ่10 บาทขึ้นไปได้ครับเด้อพี่น้องได้20ก็ได้เด้อจากได้100ก็ได้แต่ว่าเริ่มที่10 บาท ตลาดนัดโพนทองสิมาซุมื้อนะครับเด้อเอา บ่ได้มาตลาดนี่บ่เป็นตาอยู่เนาะ
จ้า
<laughs> ฮอดเวลาต้องตื่นแล้วคุณยายว่า ต้องตื่นมาเอาเป็นธรรมดาครับวิถีชีวิตบ้านๆเฮาเด้อเอาพี่น้องมาอุดหนุนครับตลาดนัด อำเภอโพนทองแหละถูกๆนะครับมีหมดสินค้า
ทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลยขอบคุณหลายนะครับแม่ค้าเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อนะครับแดดกำลังขึ้นครับโมงหนึ่ง
เจ้าอยู่ไส
กาฬสินธุ์ครับ <laughs> ช่องผมเลาะตลาดพื้นบ้านซื้อซ่องคุณยาย หนังแห้งบ่คุณยายนี่
ปีแนง
โอ้นัวนัวเลยบ่นี่10 บาทบ่ เอาหนังแห้งบ่เดี๋ยวนี้ สามารถถือแต่เพิ่นคือขายเป็นร้อยเป็นหยังเฮาขาย10 บาทนึงน่ะ
ต้นละ
หนังงัวนี่บ่ครับบ่ โอ้ยคุณยายเฮ็ดเองบ่เหรอ โอ้เฮ็ดเองคุณยายเฮ็ดเองแต่พอขายถูกเนาะ10 บาท10 บาทเอา เงินร้อยนึงได้10 มัด เอาหนังแห้งเด้อแต่มีทุกมื้อโพนทองนี่เนาะ มีทุกวันเสาร์นะครับเอาตลาดนัดโพนทองเด้อ มาอุดหนุนคุณยายเพิ่นหนังแห้งครับ10 บาท เอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อ เอา ชึบผักขี้เหล็ก หอยเชอรี่ สวัสดีครับคุณแม่ครับ กำลังตักหอยเชอรี่ ถุงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
30 บาท
30 บาทหอยเชอรี่เฮ็ดมาใหม่ๆสดๆแม่นหอยเชอรี่บ่
แม่นจ้า
แม่นเนาะเอาหอยเชอรี่เด้อเอานี่30 บาทถุงบักใหญ่ ถุงบักใหญ่ถุงบักใหญ่ <laughs> เอาผักขี้เหล็กก็มีบักถั่วเริ่มแต่10 บาทบักเขือนี่คือที่แม่น10 บาทขึ้นไปเนาะ เอาตลาดนัดโพนทองเด้อ20 บาทเนาะ เอามาหาคุณยายได้ตลาดนัดโพนทองทุกเสาร์เนาะครับเนาะ ทุกเสาร์มาเลยครับมองนี่แหละเอาแดดกำลังไล่ ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อ เอาเจ้าเดิม สวัสดีครับ ขายแนวเก่าคือเก่า บ่ไปใส่อยู่นี่แหละ ฝนตกแดดออกฟ้าห้อง เสี่ยงของสิไลงัว หัวสิหนี อยู่นี่ละคือเก่า5 บาท ถูกมีทุกมื้อได้อยู่นี่ บนมีแต่ตลาดนัดเนาะมีทุกวันเลยเอาอยากกินถูกๆได้เลยครับข้าวเหนียวพร้อม ข้าวเหนียวพร้อมนะครับปิ้งหมู5 บาทข้าวเหนียว5 บาท ปิ้งหมู5 บาท ถูก แซ่บเหมือนเดิมเนาะ5 บาทเนาะ เอาขอบคุณหลายเด้อขายดีเด้อ เอา โอ้ผักนะครับเด้อ แผงนี่ผักยาวเลยเอากำลังซื้อขายกัน5 บาท10 บาทครับมีหมดอยู่นี่ก็ได้กะหล่ำก็มีผักหอม เอาอยากได้ผักแนวใดมาหมองนี่ละปลอดสารพิษ กำลังขายอยู่ครับ ปลอดสารพิษเด้อ ผักบ้านเฮานี่ละบ่มีสารพิษดอก ปลูกบ้านๆปลูกบ้านๆผู้ขายกำลังเลือกอยู่ครับถือเงินใบร้อยบักเปิดคือ <laughs> อ้าวนี่ครับผู้ขายเอาขายดีเลยตลาดนัดอำเภอโพนทองวันเสาร์นะครับเด้อ เอาอยู่ข้างตึกนี่แหละอยู่ข้างตึกตลาดสดนี่แหละ เอามาอุดหนุนคุณแม่ไม่ได้กำลังขายอยู่ครับกำลังขาย มาแต่สวนมาแต่สวนเอา ขายดีเลยนี่เด้ออ้าว ผักงามๆนี่ปลาก็มาคือเก่าเนาะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับปลาจาก อันนี้เป็นปลาสวายจากแม่น้ำนะครับเด้อบ่แม่นจากเขื่อนเนาะ
จากเขื่อนค่ะ
โอ้จากเขื่อนอุบลรัตน์คือเก่า
ไม่ต้องยังซี่ค่ะพี่ว่าได้ปลามา
เป็นสดๆเลย เอา
น้ำนี่แล้วเขาว่างวดหนาจะได้
มีแต่ปลาสวาย เอาที่ปาดแล้วเด้อนะครับเอา50 บาทเท่านั้นถูกๆเลย
สวายแม่น้ำค่ะ
มาอุดหนุนได้มาอุดหนุนเอากำลังขายอยู่ครับ กำลังขายกำลังขาย ครับเอา ขายง่ายๆครับ เอาเงินให้ก็เอาปลาไป วิธีขายง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากเลย
50 บาท
50 บาทครับเอาเลือกไปต้ม
เจ้ากินไหนก็ได้
เอาตอน
กินน้อยมันจะบ่ได้ฟักค่ะ
มันสิแซ่บด้วยปลาสวายแม่น้ำมันที่เนื้อมันแน่นตัว
เนื้อเหลืองค่ะเนื้อเหลือง
เนื้อเหลืองเนื้อแน่นเลยนี่เอา บางเที่ยก็ไป เป็นปลาตาต่ำเนาะเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะแม่นจ้า
เอาตาต่ำ เอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อจากอุบลรัฐคือเก่านะครับ ก๋วยเตี๋ยวเคลื่อนที่บ่นี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูเคลื่อนที่ ไปได้ชั่วโมง แต่ว่ามีถนนมีซอยมีตอก ขายดีด้วยดิ เขาขายถ้วยเท่าไหร่ล่ะครับ40 บาทบ่ อันนี้เป็นเบอร์โทรหรือเป็นหยังนี่
เบอร์โทรก็มีครับ
อันนั้น4289นี่แม่นหรือมันบอก
อันนั้นบ่แม่นเบอร์โทรครับ
บ่แม่น <laughs> อันใต้เนาะ 0996301687โทรมานี่ไปได้ทุกซอย
ครับผม
ไปส่งฮอดเงื่อน อยู่ไสไปส่งให้โทรมาเบอร์นี่ละ ก๋วยเตี๋ยวเคลื่อนที่แซ่บนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือได้รสเด็ด ชิมก่อนปรุง เพราะว่ามันแซ่บ เอาขายดีเด้อ
ครับผม
เอาสำบายแต่ไปได้ทุกตอกทุกซอย
ขอมีถนน
ขอให้มีถนน เอา นี่เบอร์นี่แหละคันจะกินก๋วยเตี๋ยวโทรเลย นะครับในโพนทองนี่เนาะ
ครับผม
หรือไปส่งใส่กับไป
ระยะ3 กิโลครับ
โอ้3 กิโลเด้อไปส่งให้เด้อเอา คนกรุงเทพหมดสิทธิ์เนาะ
ครับผม
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆเด้อ เอาด้านนี้เป็นผานะครับเด้อเอาผากำลังขายกันด้วย ตลาดนัดอำเภอโพนทอง เขืองหมูนะครับโอ้ยบ่แม่น <laughs> อาหาร ลูกชิ้นนี่แหละเอาไก่แช่แข็งเด้อ หมูก็มีครับ
20 บาทนะครับ
อันเท่าไหร่ก็ครับ
20 บาทครับ
9 บาทนี่ไงนี่บ่ อ๋อคือถือครับแต่
ขายของถือครับ
ขายของถือบ่ครับบ่ ขายบ่แพง มาจากได้มาเลย20 บาทนี่ฮอทดอกฮอตหยัง20 บาทเอา เขียงนี่แหละครับถึงนี่แหละเป็นเขียงหมูโลเท่าไหร่ละหมูเฮา100 เดียว อ๋อ คือถือเนี่ย เอาแพงนี่ถือขนาดตัวสันนี่
รักให้เอามาขายบ่
เอามา <laughs> เอามาเด้อครับเด้อจะกินหมูถูกจะกินไส้กรอกถูก เอามานี่แหละตลาดนัดโพนทองทุกวันเสาร์นะครับเด้อ ทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์ มาเลยนะครับ100 เดียวหมูกิโลละ100หาใช้ได้ตลาดนัดโพนทองนี่แหละถูกนี่ นะครับขายดีเลยนี่เอาหมู นะครับ โอ้ของเฮาป่าเนาะแม่ค้าป่าหวัดดีครับ โอ้นะครับปลานินปลานิน <laughs> ปลานินปลานินกิโลเท่าไรปลานินเฮาเนี่ย นี่ นี่ <laughs> หลายแพลตฟอร์มครับทั้งเพจทั้ง YouTube เลาะตลาดพื้นบ้าน เอาเนี่ยคุณแม่เด้อขายปลานินปลาทับทิมเนาะ กิโล80บ่ครับบ่หรือ70 โอ้อันปลาซี ปลาทับทิมโลร้อยเนาะมันสิแซ่บกว่าได้คนก็นิยมนะครับปลานิ่น80นะครับเอามีไหวได้ปลาดุกก็มีได้ครับปลาดุกเอือบแล้วก็มีปลาสด ดุกสดก็มีเนาะ150กิโลเท่าไหร่ครับปลาดุกเฮา โลละ100เดียวนะครับ100เดียว100เดียวเอา มาเลยครับตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองซูมือเด้อครับโอ้ยพ่อแม่นสู้เสาร์เด้อพี่น้องอยากกินมาเลยเนี่ยนะเอามาหาแม่ค้าเพิ่นนี่ครับนั่งอยู่นี่แหละเอานี่ครับซุปก็มี ปลาเข็งเท่าไหร่ครับปลาเข็ง <laughs> โอ้ย25 บาทถูกตัวนี่ เห็นเพิ่นขาย30 40ของเฮา25 บาทถือว่าถูกเนาะเอา นี่ครับมาหาได้ครับเด้อแม่ค้าขายปลาถูกๆเลยขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ <laughs> ทั้งสดทั้งทุนแนวแหละครับที่ไปได้ สวัสดีครับ คุณแม่ได้อะไรมาครับข้าวโพด ข้าวโพดงามๆเลย20 บาทป่ะครับบ่
จ้า
หาฝัก20 บาทฝักละ4 บาทถือว่าถูก ผักบุ้งยืดน้ำงามๆมัดละ10บ่ครับ
จ้า
เอาถูกๆด้วยเนี่ยเอาบักนาวเท่าไหร่ครับบักนาว
มาอื้อหน่อย
โอ้บักอื้อน้อยบ่
จ้า 10 บาท
โอ้10 บาทผมดูกันบักนาวว่าแม่นบักอื้อน้อยเอาไปต้ม
จ้า
กินกับตำปลาแดกกับป่นแซ่บๆเลยเนาะเอาโอ้นะครับแกงใส่หน่อไม้น้ำ
แกงใส่หน่อไม้ จ้า
เอา นี่นะครับคุณแม่เพิ่นขายดีนะครับเด้อ
จ้า
เอามาทุกวันเสาร์นะครับเนาะ ฮอดเวลาเอามาโหลดเนาะ
แม่น
ขึ้นฮอดตลาด
เอามาก็บ่ได้กิน
<laughs> บ่มากันนั่นเอาแต่ว่า
อาชีพเนาะ
ถูกได้เป็นวิถีชีวิตไปแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
จ้า
ขายดีนะครับเด้อ เอาผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ